ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ดังไกลถึงประเทศญี่ปุ่นครับ ล่าสุดครับทุกคนต้องขอขอบคุณข้อมูลจากช่องส้มตำชาบูโชยูนะครับ ถ่ายคลิปวิดีโอคนประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมาชมหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่ตื่นตาตื่นใจมากๆ และเธอนะครับยังได้เผยอีกด้วยครับทุกคนกับช่องส้มตำชาบูโชยูนะครับว่ามารอบหน้าเนี่ยจะเจอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้ได้ครับ ซึ่งต้องบอกว่านะครับบรรยากาศนะครับที่คนญี่ปุ่นเนี่ยไปดูหมอลำไทยคือเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยครับ และยังรู้จักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นอย่างดีอีกด้วย แต่เพียงแค่วันนั้นนะครับน้องเนี่ยเหมือนกับว่าไปเที่ยวแล้วก็คือคนญี่ปุ่นเนาะถ้าเขาบินมาประเทศไทยเนี่ยอาจจะปรับตัวยังไม่ได้ เกี่ยวกับการต้องอยู่ดึกอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วมารอบนี้ในบรรยากาศที่เราเห็นยังไม่ได้เจอน้องอุ๋งอิ๋งนะ หรือว่ามีอีกหลายคลิปทุกคนเข้าไปดูกันได้นะครับ ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยดังไกลถึงญี่ปุ่นแล้วนะครับนะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่เขารีวิวได้น่ารักมากๆนะครับ ซึ่งพาดหัวข่าวเอาไว้ว่า คนญี่ปุ่นรักหมอลำของไทย #สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับยูสดะคุงนะครับโอ้โหทุกคนน่ารักมากๆนะ ต้องบอกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมี FC ทั่วประเทศจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นคนเกาหลี หรือว่าคนไทยที่ทำงานอยู่เกาหลี คนไทยที่ทำงานอยู่ญี่ปุ่น แม้กระทั่งคนญี่ปุ่นเองเนี่ยยังรู้จักครับทุกคน ดังไกลขนาดไหนนะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นด้วยทางญาติมีญาติทางไทย แล้วทางญาติเนี่ยก็มีการชื่นชอบน้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็เลยแนะนำแล้วก็อยากให้มาดูเนาะพอเธอได้มาดูแล้วเธอตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะครับ ถือได้ว่านะครับเป็นเปิดประสบการณ์เนาะกับการดูหมอรำที่ประเทศไทยนั่นเองครับทุกคนนะน่ารักมากๆนะครับ แล้วก็ต้องบอกได้ว่าถ้าได้มาดูโชว์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบสดๆหน่อยคิดว่าไม่ว่าจะต่างประเทศ ไม่ว่าจะประเทศไทยนะ ติดน้องหมดครับทุกคน โดยเฉพาะมีฝรั่งเนาะฝรั่งหลายประเทศเนี่ยที่เข้ามาดูน้องที่เข้ามาดูหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ติดใจแล้วก็ต้องมาดูบ่อยๆนะทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าวันนี้ดีใจกับน้องด้วยอุ๋งอิ๋งมี FC เป็นคนญี่ปุ่นแล้วนะครับนะ แล้วก็ขอบคุณนะครับจากช่องส้มตำชาบูโชยูด้วยครับทุกคนเรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้นะครับน้องก็แสดงที่หมอชิด2นะครับแล้วก็ต้องบอกได้ว่าอุ๋งอิ๋งคือเมื่อคืนนี้ได้มาลัยล้นคอมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจากคุณเนเงินคุณเบียร์ใช่ไหมครับที่มาจากแบรนด์เซรั่มกับแบรนด์สบู่นะครับเอามาลัยมาให้แบบโอ้โหอลังการงานสร้างมากๆ แล้วก็เหล่าบรรดาบ้านฮักต่างๆ ก็ไปเจอน้องครับเมื่อคืนนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยถือว่ากระแสแรงไม่มีตกจริงๆนะครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้มีแต่ขึ้นกับขึ้นนะครับสำหรับกระแสของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็แฟนคลับ FC ตอนนี้ รอเพลงใหม่ของน้องที่จะออกมามากๆ และน้องเนี่ยขอแค่นิดเดียวครับ แค่ 1 วัน 2 ล้านวิวก็พอสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะ แล้วก็ต้องบอกได้ว่าเพลงนี้แค่ร้องยังไม่ถึงท่อนฮุกนะครับ ยังไม่ถึงท่อนประหารเหนือประหารเนี่ยก็ติดหูแล้ว แล้วคนก็เอาไป cover ในแอป TikTok เยอะมากๆ และตอนนี้ในแอป TikTok มีคนค้นหาเพื่อที่จะดูเพลงนี้เนี่ย 10 ล้านวิว 10 ล้านคนครับทุกคน โอ้โห ปังมากๆนะครับ ถือได้ว่าวันนี้นะครับ น้องก็ประสบความสำเร็จแล้วในเรื่องของการคือเพลงยังไม่ออก ต้องบอกงี้นะครับว่าเพลงเนี่ยยังไม่ออก แล้วก็ยังไม่ได้เข้าห้องอัด ตอนนี้อยู่ในระหว่างการซ้อม การเรียบเรียงเสียงของน้องนะครับทุกคน แต่กระแสคือปังแล้วนะครับทุกคน โอ้โห สุดยอดมากๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นปรากฏการณ์ครับทุกคน เป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้คนไม่เคยดูหมอลำก็กลับกลายมาดูหมอลำ เป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้คนต่างประเทศเนี่ยไม่รู้จักหมอลำ ก็ทำให้คนต่างประเทศเนี่ยอยากมารู้จักหมอลำ ขับเคลื่อนนะครับวัฒนธรรมขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้ดีมากยิ่งขึ้น นี่แหละน้องมาสร้างปรากฏการณ์แล้ว ไม่ใช่แค่หมอลำธรรมดา ไม่ใช่หมอลำดาราหรืออะไร เป็นวัฒนธรรมไปแล้วสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนนะ แล้วก็ต้องบอกได้ว่าตอนนี้คือไม่ว่าจะหยิบจับอะไรเนี่ยก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ล่าสุดวันนี้นะครับ ในช่วง 6 โมงเย็นถึง 1 ทุ่ม อุ๋งอิ๋งมีไลฟ์สดกับพี่เชียร์ที่ทำพรด้วยนะครับ กับแบรนด์ชาเม่ครับทุกคนก็เข้าไปอุดหนุนกันได้ เห็นว่าอาจจะไลฟ์นะครับในแอปพลิเคชัน TikTok ของน้องเองนะครับในช่องของน้องเองแล้วก็ต้องบอกได้ว่าน่าจะมีการปักตะกร้า คิดว่าวันนี้ตะกร้าแตกอีกแน่นอน ถ้าอุ๋งอิ๋งมาแบบว่ามาขายนะแล้วมันเป็นสิ้นเดือนพอดีไงนะครับมันเป็นสิ้นเดือนพอดีแล้วก็แฟนคลับ FC เนี่ยเตรียมตัวแล้วที่จะมอบเขาเรียกว่าอะไรมอบรางวัลน้ำใจให้กับน้องนะครับเป็นคือทุกคนเข้าไปอุดหนุนใช่ไหมครับทุกคนก็ถือว่าเขาก็เอาส่วนนั้นแหละมาเป็นรางวัลน้ำใจให้กับน้องเป็นค่าตัวน้องนะครับหลักแสนหลักหมื่นก็ว่ากันไป แล้วก็ทุกคนนั่นแหละที่มาร่วมด้วยช่วยกันในการสั่งซื้อไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ต่างๆ ที่เหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนาะเอามาให้น้องเนี่ยถือนะครับน้องก็ได้ค่าตัวตรงนั้นไป แล้วก็ต้องบอกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่เริ่มขายของเก่งแล้วนะ ตอนนี้เราจะเห็นได้ว่า FC แฟนคลับเนี่ยจะติดตามน้องใน TikTok ค่อนข้างที่จะเยอะมากขึ้น ตอนนี้เกือบทะลุ 400,000 แล้ว แล้วก็ต้องบอกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยพูดแค่นิดเดียวแฟนคลับก็เข้าไปอุดหนุนแล้วนะครับทุกคนเนาะเขาเรียกว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์นะนะครับใครที่ยังไม่ได้โหลดแอปดำนะพ่อแม่ FC บางคนบอกว่าทานกาแฟไม่เป็นค่ะคุณอุ้มอิ่มแต่ว่าพอมาเห็นน้องขายแล้วก็ซื้อค่ะ ซื้อมาเก็บไว้เป็นที่ระลึก ซื้อเซรั่มเนี่ยมาเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะนะครับ ซื้อเขาเรียกว่าอะไรซื้อของอุ๋งอิ๋งขายอะไรบ้างอ่ะขายสบู่ขายครีม ขายกาแฟนะครับ คนก็ซื้อบางคนไม่ทานกาแฟบางคนไม่ใช้เซรั่มก็เข้าไปอุดหนุนน้องเพราะด้วยความรักน้องนั่นเองครับทุกคนนะต้องถือได้ว่าวันนี้เราดีใจนะที่ไม่ใช่แค่คนไทย ไม่ใช่แค่คน จังหวัดภาคอีสานที่ดูหมอลำเชียงใหม่ก็มีภาคใต้ก็มีที่ติดน้องนะครับทุกคนไม่ใช่ธรรมดาเลยคนใต้ที่ไหนแต่จะมาดูหมอลำใช่ไหมครับแม้กระทั่งคนโคราชเองเนี่ยอุ้มอิ่มเป็นคนที่อาศัยอยู่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเขาชอบลิเกนะครับทุกคนเขาชอบลิเกแล้วก็ เขาไม่ชอบดูหมอลำแต่อุ๋งอิ๋งมาทีไรนะครับวิกแตกคนแตกคนด้านหน้าเวทีแตกแล้วก็ให้การต้อนรับน้องดีมากๆครับทุกคนก็กลายเป็นหลายคนบอกว่าเป็นวัฒนธรรมน้องอุ๋งอิ๋งใช่ไหมครับทุกคนเนาะก็ ดีใจ นะครับดีใจกับน้องด้วยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้พิมพ์อิ่มข่าวกระแสก็เอาเรื่องราวของ เด็กญี่ปุ่นนะที่ไปดูบรรยากาศหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอาวันนี้ใครที่ยังไม่ได้ดูเนาะ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับกับช่องส้มตำชาบูโชยูซึ่ง เราไม่แน่เราจะอาจจะเห็นคนญี่ปุ่นเนี่ยเอาซื้อของไปฝากน้องในอนาคตก็ได้หรือทำอะไรน้ำใจให้กับน้องก็ได้เนาะถ้าเขาติดตามน้องจริงๆนะครับก็เข้าไปส่องเข้าไปดูกันได้นะครับทุกคนก็ถือว่าโอ้โหเป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆไม่ใช่แค่คนไทยไม่ใช่แค่คนญี่ปุ่นคือทั่วโลกกันเลยก็ว่าได้แฟนคลับ FC น้องมีอยู่จริงนะครับเนี่ยเขาก็ไปดูกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดูในโชว์น้องซึ่งเขาบอกว่ามารอบต่อไปเนี่ยคือไม่พลาดแน่นอนที่จะมาดู โชว์ของอุ๋งอิ๋งนะครับซึ่งต้องบอกได้ว่าเนาะอย่างเดินทางมาไกลเดินทางมาจากต่างประเทศเนี่ยมันจะปรับ ตัวค่อนข้างที่จะยากนิดนึงค่อนข้างจะหลายวันนิดนึงนะครับนะโอเคนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ฝากให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ